สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับพวกเฮา จะพาลุงชายไปหาทำบุญนะครับถวายสังฆทานอยู่วัดลาดหวายนะครับผม แถวเคหะบางที่นะครับ โอ้ย <laughs> เอาลุงชายทักทาย
สวัสดีครับ เอาวัดทำบุญก่อนช่วงนี้ดวงไม่ดีปานใด
เอาวัด <laughs> หูอยู่นี่ว่ากูฟ้องเลย ลุงชายอาการเป็นยังไงแน่มื้อนี้
ให้แน่หรอครับ
ใครแน่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะพาเรา ย่างออกกำลังกายดูๆล่ะไปนั่นไปนี่เพราะว่าตอนนี้เรากำลังฟื้นฟูร่างกายเราอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะกลับมาปกติแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มดีขึ้นกว่าเก่าหลาย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดลาดหวายนะครับผม
ผู้สาวนั้นบอก ไม่สาวแค่กระดิกขาแลนมาเป็นสิบ แค่ยิ้มและเฮ็ดตาเกือบพริบแลนมาเป็นตันวัน
บ้าบ่
เว้ามาบ่แม่นว่าขี้คุย แค่ยังสุยสีละนานก็ยังได้ ย่างผ่านเฮือนผู้สาวหลังใดเขาเดาป่าใสงำงับ พอหมูดี
ครับผมมื้อนี้ครับตอนนี้เขาก็ฮอดวัดแล้วนะครับ วัด อะไรนะ
วัดลาดหวาย
วัดลาดหวายนะครับ วัดลาดหวายตอนนี้เขาเจ้ากำลังมีพิธีอย่างเพิ่นบุนะครับเสียงอาจจะดังจักหน่อย พากันซื้อของโอ้ยเอาคือเป็นจังซั่น ตอนนี้เขาก็ซื้อของมาถวายพระนำนะครับมาถวายสังฆทานคนหลายหลายมื้อนี้ เดี๋ยวจะพาเขาไปข้างในนะครับมาเฮา ไปข้างในกันครับ
ที่ทอนหน่วยตา บ่มันมาเขา
เดี๋ยวก็ไม่เห็น
บ่มันมาเขาได้ตาเขาน่ะ
เขาวัดฮ้อนบ่เขาวัดฮ้อนบ่โอ้ย ฮะ
มาเขาได้แล้วตาน่ะ
เขาวัดฮ้อนบ่
คนจึงวิวอยู่
ตาโกนจิ ต้มหลายเจ้าต้มผัก
คนหลายคักมันน่ะ
รอรอบต่อไปดีไหม รอบต่อไป
พูดกันไรเนี่ย
รอบต่อไปคนหลาย นะ เขาวัด เขาล้มบ่ว่ากัน
คนไทยนี่แหละเขาเลยได้เขา
ครับ ไอ้ บอกพี่น้องก็ดูมาวัดฮ้อนบ่ฮ้อนเอาบ่มาวัด
โอ้ยรู้สึกว่ากระวนกระวายนอนดิ้นนอนควงอยู่เด้
ฮ้อนดินเนาะครับ มื้อคืนบ่แม่นนั่นจะหลับอันนี้ฝันดีอยู่บ่มื้อคืนว่าสิได้มาวัด
โอ้ย ฝันดีว่าฝันดีแล้วบักโนเป็นบ้าที่ลุกขึ้นมานั่งเว้าผู้เดียว
<laughs>
เช้าแล้วแค่นี้แล้ว
ไม่แน่แล้ว แต่ตอนถวายสังฆทานข้างในพวกเราอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าคนหลายมื้อนี้คนมาทำบุญหลายมื้อนี้เป็นวันหยุดพร้อม คนหลายนะครับ
ต้องไปต่อคิว
โอ้
ตาแดงเหรอ
เดี๋ยวพาลุงชายไปกรวดน้ำนะครับเอาทำบุญได้แล้วไปกรวดน้ำที่ต้นไม้ ว่าอะไรนะเจ๊ว่าอะไร
เขาทำตรงนี้ใหม่ เมื่อก่อนกรวดน้ำตรงนี้ เขาทำเป็น
มาทำบุญเพื่อเราจะ ให้จะแบบฟื้นฟูให้หายป่วยเร็วๆเนาะ มันไม่ใช่ครับไม่มีป่ะ อะไรแล้วย้ำมันอีกก่อน ย้ำมันนี่จะท้ายตอนจบ ที่จะได้เห็นพระ ท้ายตอนจบ เห็นหมดทุกคนบ่ ครับสำหรับมื้อนี้พวกเราก็มาทำบุญเรียบร้อยถวายสังฆทานกรวดน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อยากให้ลุงชาย
ให้ลูกไส้ให้วันให้ขึ้น
ให้ลุงชายแบบ
ให้จากโลกนี้ไป
ให้ลุงชายเราได้หายป่วยเร็วๆนะครับจะได้มามอบความสุขให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน
หายจากโลกนี้ไป
คือเก่านะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ลุงชายเนาะแบบเป็นห่วงลุงชายแบบ คอยให้กำลังใจคุณลุงชายมาตลอดนะครับลุงชายก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็กลับมา มอบความสุขให้ได้คือเก่าแล้วเอาฝากพี่น้องจักหน่อยกันนะ
ครับผม เริ่มไข้แน่แล้วครับต้องห่วงอีกวันสองวันก็หายดีหรอก เป็นปกติ
ฝากไลค์ฝากแชร์นำนะครับฝากกดติดตามช่องพวกเรานำนะครับไทอีสานอินดี้นะครับผม
ผมก็สั้น
เดี๋ยวจะ พาลุงชายเราไปเฮ็ดกิจกรรมเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ลุงชายเรากำลังพักฟื้น จะพาเราไปแบบ ออกกำลังกายดูๆไปย่างไปนั่นไปนี่ออกกำลังกายดูๆ
ไว้เพื่อไปเตะบอลเนี่ย
พาไปเตะบอลเราจะไปของขากับของลมเลย โอเคครับสำหรับมื้อนี้พวกเราก็ส่ำนี้ล่ะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวพวกเราจะมีคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีคร
ครับ
ับ